นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักจำนวนและตัวเลข1 ถึง 10 กันค่ะ วันนี้คุณครูไม่ได้มาขายผลไม้นะคะ แต่จะชวนเด็กๆมานับผลไม้กันค่ะ ดูตะกร้าในมือคุณครูนะคะ มีผลไม้กี่ผลคะ ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ไม่มีเลยก็คือ 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามานับแตงโมกันค่ะ มีแตงโมกี่ผลคะ 1 มีแตงโม 1 ผลค่ะ ต่อไปนะคะ สับปะรดค่ะ มีสับปะรดกี่ผลคะ 1 2 มีสับปะรด 2 ผลค่ะ ต่อไปนะคะ มีทุเรียนกี่ผลคะ 1 2 3 มีทุเรียน 3 ผลค่ะ ต่อไปนะคะ มีแก้วมังกรกี่ผลคะ 1 2 3 4 มีแก้วมังกร 4 ผลค่ะ ต่อไปนะคะ มังคุดค่ะ มานับมังคุดช่วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 มีมังคุด 5 ผลค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันค่ะ ว่ามีอะไรอีก เดี๋ยวเรามานับผลไม้กันต่อค่ะ อะไรคะ น้อยนา เรามานับช่วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีน้อยนา 6 ผลค่ะ ต่อไปนะคะ ชมพู่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7มีชมพู่7ผลค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ ส้มค่ะ นับช่วยกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8มีส้มทั้งหมด8ผลค่ะ ต่อไปเรามานับแอปเปิ้ลกันค่ะ แอปเปิ้ลเยอะแยะเลย มีแอปเปิ้ลเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มีแอปเปิ้ล9ผลค่ะ และสุดท้าย มีกล้วยทั้งหมดกี่ผลคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีกล้วยทั้งหมด10ผลค่ะ เด็กๆนับได้ตอบถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆไปฝึกนับให้ได้ให้เก่งนะคะ บ๊ายบาย